ปกติเขาเล่น van อะไรกันครับ กายพงกายภาพ สายใหม่สายขี้ van วง van เวทตก meta ไปแล้ว วันนี้เปิด meta ใหม่เลยละกัน van สายแท้ง สวัสดีครับ nakroth ทำอะไรอยู่น้อง เลือดน่ากินเปล่าเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมเฮ้ยอย่าลุมอ่ะแล้วกูสวนไงแล้วกูเอนซอยครับผมไปแล้วเจอกัน เอนซอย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  berserk แล้วเอนซอยเอนซอยเอนซอย nakroth ทำไรน้องแล้วพี่เต็มน้องมาดิมาดิน้องมาดิเดินไม่ออกแล้วน้องน้องน้องไปไหนน้องน้องเซริก้าน้องพี่ตามน้อง น้องรอพี่ด้วยน้อง
Enjoy ครับ
น้องพี่พี่ถึกมากน้องน้องสนใจพี่หน่อยน้อง อย่าหนีพี่น้องหนีพี่ไม่ได้เฮ้ย nakroth เลือดผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับล้วงผมเปล่า โดนล้วงผมโดนล้วงครับเรียบร้อยครับผมเอนซอยครับ เห็นเลือดแค่นี้สามข้อแต่เลือดเต็มผมหมื่นเอ็ดนะครับพี่ตบ diamond นะตามเมื่อกี้ win ร้อยด้วยเฮ้ยใช่เหรอผมตบตี win ร้อยเหรออยากไฮไลท์
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยกูตบตี win ร้อยนี่หว่าไอ้สัสปกติเขาเล่น van อะไรกันครับกายพงกายภาพสายใหม่สายขี้ van วง van เวทตก meta ไปแล้ววันนี้เปิด meta ใหม่เลยละกัน van สายแท้งกับพลังแฝง fairy และสองเขียวบอกเลยว่าโคตรถึกกับ rune Golden Spirit Dragon และที่สำคัญเกมนี้ผมจะออก build tank ทั้งหมดเลยนะครับผมตั้งแต่ฟอร์สเคฟเฮลกาแล้วก็อะไรไม่รู้อีกสามชิ้นคือแบบจะไม่ออกของ damage เลยมาดูกันนะครับว่ามันจะได้ enjoy ไหมนะครับสำหรับ van สายแท้งล้วนนะฮะเกมนี้เราเจอกับอะไรครับเนี่ยอิลูเมีย nakroth ลิกเตอร์สติก้ามอทอสผมออกตีไวเลยครับผมลุย โดนกูเน่เซริก้าไอ้ดาวขึ้นคอนผมด้วยนะครับเนี่ยไอดีนี้หนึ่งสองอ๋อมันปลาสองทีเก็บ stack เลยนี่หว่าผมไม่ได้เล่น van นะครับผมแบบไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ย รู้แค่ว่าแบบเห็นคนเขาเล่นกันก็กดตีกันรัวๆตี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 รัวๆจนตาย เฮ้ยมันเข้าป่า stack ครบมันจะ berserk ใช่ไหมมันจะคลั่งมันจะตีไวอ่า ตันปาบปาบปาบอุ้ยแรงจริงแรงอยู่นะครับเนี่ยเราไปเล่นไปตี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  ไม่ได้ไม่ได้คุมเลนอย่างโหดโหเลี้ยง stack กับ creep รัวๆอุ้ยข้างล่างสามตัวเลยเหรอทำอะไรกันวะน่ะ มาดิ อยากได้ปะล่ะอยากได้ปะล่ะ ปาบปาบปาบเอามาดิครึ่งหลอดกดเลนอย่างโหดไอ้ ปาบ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 โอ้โหโอ้โหไม่ได้เข้าเลนครับ carry พี่บอกเลยว่าพี่ดัน wave ไม่ดันดีกว่า feed feed wave ไม่มันได้ตังค์ เอ้ยตายได้นะครับเพนข้างบนทำมา เดี๋ยวผม flick ตันให้ก่อน เอาละอ้อมมาแล้วกูอ้อมมาแล้วครับผมพี่เพนกูอ้อมมาแล้วมันมี flick นะ ผมตันให้ก่อนปับปับ เอนซอยครับผมไปแล้วเซริก้าโดนไปแล้วครับผมโอ้โหมันคือแบบมันสู้ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้หือไม่ได้อือพี่บอกเลย อ้าวอ้าวมาดิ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 ไล่ตีไล่ตี stun ให้หน่อยตีอยู่ตีอยู่ ตีตีตี ตีหนึ่งสองอ้าวตี stun อีกทีตีตีมาดิเอ็นซอยครับผมโอ้โห ulti ไม่มี damage เลยครับอะไรกันครับเนี่ย ทำเป็นถอยครับแล้วก็ feed ตรงนี้ต่อครับผมซาจัดซาจัดไม่ต้องมาก็ได้นะเทนถ้ามาไม่เนียนไม่ต้องมานะ ผมจะ feed wave เซริก้าให้รู้ว่า van สายแท้งมันน่ากลัวขนาดไหน มาเร็วมาเร็วเฮ้ยโอ้จะต้องยืนหลังนิดนึงว่ะ
Our middle lane tower is under attack.
มาเป้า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  เฮ้ย มันหาว่ะ เอ็นซอยครับผมหวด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 จริงหวดจริงโอ้โหแทงเกือบตาย ตัด wave ด้วยมาดิ โคตรดุโคตรดุดันไม่เกรงใจใครมาดิมาดิมาดิเล่นดุจริงปับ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 เอ็นซอยครับผมยิงยิงมาดิ ultimate ยิงยิงยิงปลาหนึ่งปลาสองยิงยิงโอ้โหไปแล้วครับผมสามศูนย์ในสามนาที อะไรกันครับเนี่ยตีป้อมไม่หยุดครับผมเห็นเลือดแค่นี้แต่โคตรเยอะนะครับไม่เชื่อลองมาล้วงดูนะคง nakroth เนี่ยตอนเนี้ย แล้วป้อมจะแตกด้วยแล้วผมซอยป้อมแตกก่อนสี่นาทีหรือเปล่าอุ้ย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 เอ้าพี่เทนโอ้โหแตกจริงเอาปะล่ะเห็นเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ากินใช่ไหมลองดูลองดูยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอาไหมเอาไหมฟิกยกปั๊บไม่เอา nakroth อยู่ไหนวะ หยุดไม่อยู่ครับ van สายแท้งของผม ยังเพิ่งเริ่มต้นนะยังไม่ได้เฉิดฉาย สวัสดีครับ nakroth ทำอะไรอยู่น้อง เลือดน่ากินเปล่าเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมเฮ้ยอย่าลุมอ่ะแล้วกูสวนไงแล้วกูเอ็นซอยครับผมไปแล้วเจอกันนายคงไม่รู้สินะว่าการที่เลือดสองข้อแบบเนี้ยเลือดที่หกพันนะไอ้น้องงงอะดิงัดไม่เข้าแต่ไม่พอเกาะพี่สี่ร้อยนะครับ damage น้องเท่าไหร่สามร้อยยังมาตีเกาะพี่สี่ร้อยฝันไปเถอะ ชิ้นต่อไปเฮลกาเอทครับ van มันมี damage ของมันอยู่แล้วครับผมไม่ต้องมีหรอกของดามง damage อะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเยอะๆกันไปเปล่าเฮ้ยผมไม่มี flicker ด้วยเอ็นซอยครับผมแล้วผมถึกมากถึกขนาดนี้แต่กูก็ตายอยู่ดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูถึกมากโอเคเจอกันฝันดีครับผมอีกสองตัวฆ่าได้นะ แก้แค้นให้ด้วย คือผมนานจัดอะเออ แม่งไม่สนใจเทนเลยสนใจแต่ผมเฉย นี่ไง ulti ใส่กิฟไปเลยครับเอา stack ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยดุเกินไปเปล่า หวดโหมันเอาคนเราตายเลยว่ะผมซอยอยู่ผมซอยอยู่ แค่นี้แฮะ มันเห็นเลือดผมครับมันสนใจผมละแต่ยังไม่เล่นดีกว่าผมรอให้ใกล้เอ็ดก่อน key item ของ van ผู้ช่วยในการ slow ขั้นสูงสุด เอางี้เลยเหรอเอาเลยเหรอมาดิ มาดิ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 เข้าเหรอน้องน้องพี่ไม่ถอยนะน้องพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ถอย แล้วพี่ฟิกตันด้วย ตันหน่อยโอ้โหไม่ถึงนิดเดียว โอ้โหมอทอนมาข้าง
お前はもう死んでいる。
หลังชิบหายแล้วครับมีระเบิด โอ้แม่งเอ้ยเซริก้าแบบเซนเดียวอ่ะ stun ไกลกว่านี้แม่งตายแล้ว มาแล้วครับผม item สำคัญของเรา
Our Slayer Lane tower is under attack.
ในเกมนี้ เจอพวกเซริกงเซริก้าผมอาจจะต้องออกไกอาเพิ่มครับ เพิ่มความเร็วในการวิ่งครับผม แล้วผมมาแล้ว น่าจะมีลิกเตอร์อยู่ในพุ่ม เอ็นซอยครับผมซอยซอยซอยยิกยิกซอยยิกยิกหมดตี้สามตัว
Our middle lane tower is under attack.
สวยสวยสวยไปต่อไปต่อ ไอ้ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเรามี damage ครับเราไม่ต้องออกของแท้งตัวเราก็มี damage ครับเล่นของแท้งไปเลย ซอยไปซอยเข้าไป ตั้งใจหน่อยนี่มึงบอกใครอะบอกผมเหรอ เฮ้ยกูตั้งใจเล่นอยู่นะเว้ยไม่ได้ติดตลกนะ
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
มาดิ ใครหน่อยขอใครหน่อย โอ้ไม่ถึงวะ ตันผมปั๊บเอ็นซอยครับผมแล้วจอนนี้ซอยมีอะไรกดให้หมดซอยซอยยิกยิกซอยยิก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 เลยครับมอทอสโดนซอยจนตายเหลือสามตัวเอา nakroth ลองหน่อยไหมล่ะน้อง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 อยากลองไหมล่ะเอ็นซอยครับผมอ้าวไม่ทัน flicker ไปตีติดเฮียวก้า slow แล้วไม่ทันมันก็ flick เหมือนกัน เดี๋ยวมันจะมีอิลูเมียมาจากตรงนี้แล้วผมเดินชนเลยกด stun รัวๆมึงอยู่ไหนเอ้าทำไมอิลูเมียถือดาบวะเอามันตายอยู่ผมดูผิดลิกเตอร์ยิงยิงซอยมัน flicker หนีมันหนีทำไมมันหนีแล้วผมซอยซอยยิกยิกซอยยันบ่อโอ้โหหนีหมดผมบอกเลยปกติ carry จะหนี fighter อันนี้ carry ไล่สวดนะครับ แม่งหนีกูไง มาไกอากินต่อไป เฮ้ยไกอาอะไรโอดิน เอ็นซอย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  berserk แล้วเอ็นซอยเอ็นซอยเอ็นซอย nakroth ทำไรน้องแล้วพี่เต็มน้องมาดิมาดิน้องมาดิเดินไม่ออกแล้วน้องน้องน้องไปไหนน้องน้องเซริก้าน้องพี่ตามน้อง น้องรอพี่ด้วยน้อง
Enjoy ครับ
น้องพี่พี่ถึกมากน้องน้องสนใจพี่หน่อยน้องอย่าหนีพี่น้องหนีพี่ไม่ได้ ร้องไห้กูบอกเลยเดินไม่ออก เฮ้ย nakroth เลือดผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับน้องผมเปล่า โดนล้วงผมโดนล้วงครับเรียบร้อยครับผมเอ็นซอยครับ เห็นเลือดแค่นี้สามข้อแต่เลือดเต็มผมหมื่นเอ็ดนะครับ โอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมากว่ะโอ้ยเอ็นไม่ได้เพื่อนถอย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 ได้แค่เอ็นซอยอะตอนเนี้ย ไปดีกว่าไปดีกว่า โอเคผมวิ่ง speed ผมว่าตอนนี้แบบน่าจะถึงละ คือแบบหนีชิวอะหนีรัวๆตายยาก ผม ลังไป ผมลังไปเฮ้ยเหมือนบนจะโดนเลยว่ะ
Holy Dragon has been defeated.
โดนจริงด้วย ผมมาครับ nakroth ด้านล่างครับมาซีซีกลับไปเดี๋ยวข้างบนผมเล่นเองเกมตามมาหน่อย ไอเจอเหยื่อครับ นี่เลยครับผมแม่สาว เอ็นซอยครับผม slow ครับ ซอยครับซอยยิกยิกครับเรียบร้อยครับ
Our base tower is under attack.
ได้แค่นี้ nakroth จะรู้ผมตายหรือไม่ ให้ nakroth ทำนายกัน แต่มันต้องหิวผมดิเลือดผมครึ่งเดียวเองนะผมแวนนะเว้ยมันต้องงัด เศร้าอ่ะ แค่เลือดครึ่งหลอดไม่สนใจงัดหน่อยเหรอ เนี่ยงัดดิเออนี่แหละเพื่อนงัดเลยงัดเลยกูซอยงัดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอุ้ยอย่าค้างอย่าค้างตอนนี้อย่าค้างนานอย่าค้างนานโอเค ช่วงนี้มันก็จะมีค้างๆแบบนี้แหละนะครับมาวีถ้าแบบค้างช็อตสำคัญแบบเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าแห้ง ดีนะเกมนำ มั่วครับจังหวะนี้ ยิงครับ มาดิครับบอทอสเฮ้ยขอหนึ่งหนึ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่มันการต่อสู้ของลูกผู้ชายอย่ายุ่งกับผมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอ้โหเพื่อนกู ไม่ gentleman duel เลย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แวนสายแท้งเลยครั้งแรกยังเฟี้ยวขนาดนี้ เฮ้ยลิกเตอร์มันจะเข้ามาล้วงผมครับให้มันล้วงผมครับปกป้องผม เขาจะได้รู้ว่าความแข็งแกร่งของผมน่ะมันเป็นยังไง ล้วงกูทีฆ่ากูที ฆ่ากูเร็ว โอเคลูเมียเกิดมาฆ่าอีกครับฆ่าอีก ไม่ทันแล้ว <laughs> ใครเขาเล่นกันครับแวนกายภาพแวนเวทยุคสมัยนี้มันเข้าสู่ยุคสมัยแวนแทงแล้วครับผม เอ็ม วี พี ไม่ได้อยู่แล้วครับไม่มี damage มีแต่ความถึก โอ้โหขึ้นคอนขึ้นคอนด้วยการเล่นแวนสายแทง นี่ครับสกอร์หกสอง assist สิบหก assist ผมนี่เยอะกว่า support อีกนะครับเนี่ยคือแบบแผนจุกไงโดนล้วงเฮ้ย damage ผมเยอะสุดในเกมนะครับเออถึงผมจะเป็นแวนสายแท้งแต่ damage ผม ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะที่สุดในทีมนะครับแต่ว่ารับความเสียหายแค่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเทนรับเยอะกว่าเออคือแบบแวนไม่มี damage ไม่ใช่นะครับผมถึงผมจะออกแท้งแต่ผมก็ damage เยอะสุดนะครับ พี่ตบ diamond นะตามเมื่อกี้ win ร้อยด้วยเฮ้ยใช่เหรอผมตบตี win ร้อยเหรออยากไฮไลท์เฮ้ยกูตบตี win ร้อยนี่ว่าไอ้ซาดแวนเอาแวนแทงโอ้โหนี่ไง content ไอ้กูไม่ต้องละแวนทงแวนแทงอะไรกูตบตี win ร้อยไอ้สัตว์